สวัสดีค่ะ พี่บีหวังมั่งหยาค่ะ
พี่กี้สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพบกับภาษาจีนพาเพลินตอนคำอวยพรตรุษจีนค่ะ น้องๆคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมวันนี้พี่บีกับพี่กี้ต้องแต่งชุดจีนกันมาด้วยค่ะ
นั่นน่ะสิคะทำไมล่ะคะพี่บี
ใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะพี่กี้ เทศกาลตรุษจีนเป็นวันสำคัญของจีนที่มีมาแต่โบราณค่ะ วันตรุษจีนของจีนก็คือปีใหม่ของจีนค่ะ เหมือนกับวันสงกรานต์ที่เป็นวันปีใหม่ของไทยค่ะ แล้ววันตรุษจีนในภาษาจีนจะพูดว่ายังไงคะพี่กี้
วันตรุษจีนนะคะ ในภาษาจีนจะพูดว่าชุนเจียชุนเจียที่แปลว่าเทศกาลตรุษจีนหรือวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ
อย่างตอนที่แล้วนะคะ พี่บีกับพี่กี้ได้พูดแนะนำเมนูอาหารจีนมงคลต้อนรับตรุษจีนกันไปแล้ว วันนี้เรามีคำอวยพรตรุษจีนมาฝากทุกคนกันค่ะ และจะมีคำอะไรบ้างนั้น มาฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
คำแรกนะคะคำที่หนึ่งค่ะซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉายซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟ้าฉายความหมายนะคะ จะหมายถึงคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาค่ะ และในภาษาแต้จิ๋วหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ เขาจะพูดว่าซินเจียอยู่อี้ซิ่งหนีฮวกฉายซินเจียอยู่อี้ซินหนีฮวกฉายนั่นเองค่ะ
คำที่สองนะคะ สิ้นเหนียนควายเลอสิ้นเหนียนควายเลอจะหมายถึงขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ค่ะ
คำที่สามนะคะก้องสีฟ้าฉายก้องสีฟ้าฉายจะหมายถึงขอให้ร่ำรวยค่ะ
คำที่สี่นะคะต้าจีต้าลี่ต้าจีต้าลี่จะหมายถึงการค้าขายได้กำไรค่ะ
คำที่ห้านะคะหลงหม่าจิ้งเฉินหลงหม่าจิ้งเฉินจะหมายถึงขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
คำที่ 6 นะคะ学业有成学习进步学业有成学习进步จะหมายถึงขอให้ประสบความสำเร็จด้านการศึกษาค่ะ
คำที่7นะคะเจียหาวยุ่นชี่เจียหาวยุ่นชี่จะหมายถึงความโชคดีเข้าบ้านค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะคำที่8ค่ะซิ่งฝูหลูอี้ซิ่งฝูหลูอี้จะหมายถึงมีความสุขสมปรารถนาค่ะ
ที่พี่บีกับพี่กี้ได้พูดไปทั้งหมด 8 คำนั้น แต่เอ๊ะตอนที่แล้วก็ 8 เมนู พอมาตอนนี้ก็ 8 คำอวยพรอีก อย่างที่พี่บีได้บอกไว้เมื่อตอนที่แล้วค่ะว่าที่เราเลือกมา 8 คำนั้น เพราะว่าเลข 8 นั้นมีสัญลักษณ์เหมือนเครื่องหมาย infinity ค่ะ infinity จะหมายถึงความมั่งคั่ง ร่ำรวย ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่กี้กับพี่บีมีตัวอย่างสถานการณ์มาให้น้องๆได้ชมกันด้วยค่ะ แต่วันนี้จะพิเศษค่ะ เราจะมีพี่พลอยมาช่วยสร้างสถานการณ์ให้ด้วยค่ะ แต่ทุกคนกำลังมองหาพี่พลอยกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ พี่พลอยอยู่ไหนเอ่ย
ขอเชิญพี่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พลอยผ่านหนิงเทียนค่ะ ไปชมตัวอย่างสถานการณ์พร้อมๆกันเลยนะคะ恭喜发财
กล้องสีฟ้าฉาย
我们过去给大家拜年吧。
หาวยาเน่าบันโจปะ
姐姐，恭喜发财，红包多多来。
哎呀，你们还没有祝福我，想要红包不给。
姐，我们正在想呢。
那你们要祝福我什么呀？
那祝姐姐幸福如意啊！
新年发财啊！
我的天哪，你们的汉语太棒了，说的不错啊，给你们红包。
谢谢姐姐。
谢谢姐姐。
也祝你们学业有成，学习进步。
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างสถานการณ์ที่จบลงไป วันตรุษจีนนี้น้องๆลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ จะเขียนการ์ดส่งข้อความหาคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนกันดูนะคะ
สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะคะ พี่บีกับพี่กี้ต้องไปกันแล้วนะคะ
ครั้งหน้าจะเป็นคำศัพท์อะไรประโยคไหนน้องๆอย่าพลาดชมกันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
เจอกันครั้งหน้าค่ะ
เจอกันครั้งหน้าค่ะ
ชุนเจียควายเลอบ๊ายบาย
เสียควายเลย